มมมมมไไไดด้้ีีี่่่่ททุุกกวววัันนนรูาาาจะผตสวัสดีครับวันนี้เราจะพามาเที่ยววัดไทยวัฒน,<ไ>นาราม,มชายแดนแม่สอดนะครับจังหวัดตากครับมองดีๆชีวิตก็มีทั้งทุกข์ทั้งสุขจะมองให้มันสนุกก็พอไว้มีบางวันที่มองว่ามันจะไม่สนุก

จะตายไม่ตึงไม่ย่อนไม่แข็งและก็ไม่อ่อนตกลงไปเดี๋ยวเราไปกราบไหว้เทพทันใจขอพรกันหน่อยนะครับเกินไม่ขาดแต่เราก็ไม่ประมาทเกินไปมองดีๆรักก็มีทั้งทุกข์ทั้งสุขก็มองให้มันสนุ เมีเตัตกา<ม>บาตรเทนได<ห>้ทั้งวันนะครับฉันกกกก็็สสุุนใใจจเธอโลมุนไไปดม้กกอ็ลีพรานอนองค์ใหญ่ให้เรากลาบไหว้ด้วยนะครับ Every day,